วันนี้จะมาสอนถ่ายรูปสินค้าให้ดูโปรด้วยไฟแค่หนึ่งตัว เชื่อไหมว่ารูปที่เห็นทั้งหมดเมื่อกี้ใช้ไฟแค่หนึ่งตัวเท่านั้น บอกแล้วว่าไฟหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถสร้างลุคได้เยอะมากๆเลย คือมันแล้วแต่เราจะจัดไฟเลย วันนี้เราก็ใช้ไฟ Godox เอ ดี สี่ร้อย ในการถ่าย ก็คือเป็นไฟแฟลชตัวแรกเลยแหละ เห่อมาก คือเพิ่งซื้อมา ก็เลยลองนู่นลองนั่นลองนี่ ก็เลยอยากจะเอามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกัน ไปไปดูดีกว่าว่าไฟหนึ่งตัวทำอะไรได้บ้าง ไป เทคนิคที่หนึ่งก็คือการจัดไฟแบบ soft light การจัดไฟแบบ soft light เนี่ยมันก็คือการจัดไฟให้แสงดูนุ่มๆ แล้วก็ให้เงาดูน้อยๆ mood and tone มันก็จะดูสบายตาหน่อย แต่ว่าไฟหนึ่งตัวเนี่ยมันจะสามารถทำให้ไฟนุ่มได้ยังไง เราก็ต้องมีตัวช่วยสองอันในการจัดไฟแบบนี้ อันแรกเลยก็คือโดม โดมเนี่ยมันจะช่วยกระจายแสงจากจุดเดียวให้มันแบบกระจายออกมาแบบนี้ และยังมีเอ่อ diffuser sheet ตรงนี้ หรือว่าไอแผ่นสีขาวๆเนี่ยมันจะช่วยแบบทำให้แสงมันบางลงแล้วก็นุ่มขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเรามีไฟที่มาจากแค่ข้างเดียวอ่ะ มัน product ของเราอ่ะ มันก็จะดูแบบเหมือนแสงแรงอยู่แค่หนึ่งข้าง ในกรณีนี้ที่เรามีไฟแค่ตัวเดียว เราก็เลยจะใช้โฟม เป็นตัวช่วยในการตบแสง อ่ะ เราก็จะวางโฟมไว้ ฝั่งตรงข้ามกับไฟที่เราวางแบบนี้ เทคนิคที่สองก็คือการจัดไฟแบบ harsh light และเทคนิคการจัดไฟแบบ harsh light เนี่ยก็คือการจัดไฟให้แสงอะแรงๆ เห็นเงาจัดๆ แบบเห็นเงาเป็นเส้นเลยจาก product การจัดไฟแบบนี้ง่ายมากก็คือถอดโดมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นโคม เพื่อให้แสงอะมันรวมกันไปเป็นจุดเดียว ไม่ต้องกระจายแล้ว แต่เราก็ยังต้องใช้โฟมอยู่ เพราะว่าเราต้องใช้โฟมตบแสงอีกข้างหนึ่งเพื่อให้อีกข้างหนึ่งของ product เนี่ยมันไม่มืดจนเกินไป เห็นไหมไฟหนึ่งตัวเนี่ยสามารถสร้างลุคออกมาได้สองลุคที่แตกต่างกัน และจริงๆอ่ะมันยังสร้างลุคได้มากกว่านี้อีกนะ ถ้าเราแบบไปลองเล่นกับมันจริงๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดว่า ฉันจะซื้อไฟตัวหนึ่งไหมสองตัวหรือสามตัวดี จริงๆอ่ะเราอยากจะแนะนำว่าซื้อไฟออกมาตัวหนึ่งก่อน แล้วทีเนี้ยเรามาลองจัดแสงดูว่าเราชอบแสงแบบไหน แล้วพอเราชอบแสงแบบไหนไปแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าเราควรหาไฟ อะไรมาเติม ไม่งั้นอะเราจะไม่รู้ความต้องการตัวเองว่าแบบเออไฟสามตัวนี้มันควรจะความแรงไฟเท่าไหร่ มันควรจะเป็นไฟยังไง ไฟต่อเนื่องไหม หรือไฟแฟลชไหม ขอจบคลิปเหมือนเดิมด้วยการฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์ กด subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราพยายามที่จะลงคลิปทุกอาทิตย์อยู่ พยายาม <laughs> หวังว่าจะทำได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย